ครับพี่น้องสวัสดีครับมาเบิ่งคุณแม่เพิ่นเก็บผักหวานไปใส่ใส่หยังแม่น
เอ่อใส่แกงหน่อไม้ค่ะ
โอ้ยเก็บใส่แกงหน่อไม้เนาะ
ดีค่ะ
เก็บยอดผักหวานแหน่
ยอดผักหวานแกงหน่อไม้ค่ะ
แล้วผักขาแหน่บ่เข้ากันโพด
แม่
กับอันนี้เด้แม่ยอดจังสิเอาเลยนี่ ตั้งขามันนี่เอาเลยซุมนี่ จงไว้ตั้งเทิงๆมัน ให้มันสูงไปนาน ทั้งขามันสิเอาเลยนี่ จงแต่ยอดเอกกันไว้นี่ เนี่ยสิเอาเลย
อืมฮ้อนเนาะฮ้อนย่านฝนตกอยู่
เอา
กูดะกบก็ได้
จะกินมั้ย
หลายขนาดได้หันแบบมันออกมาค่ะเบิ่ง
แล้วเจ้าจะกิน <laughs> นั่นหลายเลี้ยงไว้ข่อยแต่ก่อนเอาลูกมันแต่ก่อน
บ่บ่ค่อยกินดอกเอาอัน
เออ ฟ้าวกินมัน
เอาลูกมันก่อน
กินน้ำไม้ซะก่อน <laughs>
เขียดก็มี
เออ
เขียดก็เอามาขังไว้
กินน้ำไม้ โอ้ฮ้อนนี่แม่
ฮ้อนแหละ
เออไปเก็บเอาพุ่นเออนั่นน่ะต้นหน้าเจ้าละ
ยังสิได้มา เย็นแล้วสิได้มาเก็บพริกไปไว้ ตากแดด
ไปคือไปเข้าพุ่นมาเข้าพี่ ผักขานี่แม่
นี่แล้ว บ่ได้เข้าไป
นี่แม่แม่ ผักขา เพิ่นเอาไปใส่แกงหน่อไม้เนาะพี่น้อง พอเดินเก็บไปแล้ว
เขามีเหรออันสังกะสี
ของเฮาบ่พอเด้ไปเอาของพ่อใหญ่หวันมา เออโอ้มดแดงกัด คุ้ยมดแดงคนนี้นะ
เก็บมาพริกอันนี้ไปเด้อ
เก็บไปใส่
อืม
เออผมตำเก็บไปตำทาเจ้าแล้ว
อืม
ไปเจ้าไปเบิ่ง เพิ่นบ่ปิดเพลงผมว่าตำซั่นนี่มัน
บอกเลยนะ
เพิ่นเปิดเพลงว่าสิถ่ายมันเพื่อสิถ่ายอย่างยากนะพี่น้องบ่ได้เลยเปิด ที่แรกว่าสิโสบ่โสถ่ายแล้วเพราะว่ามันผิดกฎเพิ่นเนาะ บ่ได้โพสต์ลงไปบ่คุ้มค่า ถ้าเพิ่นเปิดค่อยๆบ่เป็นหยัง เปิดฟังแต่เพิ่น มันสิบ่ได้ยินมาฮอดเรือนเราดอก
กับพริกนะกัน
เพราะว่าเราอยู่นี่เราถ่ายคลิปประจำนะ
อืมอะไรบอก ใจร้ายที่ว่าลงกิน
ยอดยอดบักบวบบ่แม่ เออเด็ดเอาเลย ยอดบักบวบพี่น้องน้ำหัวน้ำสวนนี่ล่ะเก็บเอา
นอนมือตาบ่ขึ้นเลย
อืมเฮ็ดในอยู่ในกินแล้วก็นอนพักจ้ะ
ข้าว อืมกินแล้วก็สิได้นอน เพื่อมันแรงฝนเทลงมาก็เล่นไปเอาโป๊กกัน
เอากบ
อืม
อืม ได้สิไปไต่กบ
มันเป็นตาหนังได้หมูก็ลูกที่นี่เลย
อืม
เต้นหาน้ำหมูเลย
โอ้อ่อนน้ำยาหยาดผักขาคืองามเลย
อืม
กำลังหมุกๆกำลังแซ่บๆหมกหลายเลยมาสางออก
มันกระป๋องเลย
เมื่อเพิ่นสิไปแกงหน่อไม้เนาะพี่น้อง ถ้าเบิ่งเบิดเราแกงเด้อพี่น้องเด้อ ตามคุณแม่ไปเพิ่นไป ว่าเพิ่นอันนั้น เพิ่นเฮ็ดให้กินเนาะพี่น้อง ก็ใส่อย่างผักอย่างละหน่อยละหน่อย ตั้งคันยานางแล้วล่ะบ่ อืม
นั่นแหละ มันก็ได้ไปตำพริกใส่
ครับตอนนี้คุณแม่เพิ่นก็ใส่อิหยังแม่ใส่น้ำปลาร้า
อืม
น้ำปลาร้าน้ำยานาง
น้ำปลาร้า
น้ำปลาแดก โอ้ คือว่าแกงหน่อไม้แกงเห็ดตัวนี้
อืมหน่อไม้ใต้ให้มันคนลงเห็ดมันนั่นก่อน
โอ้หน่อไม้กับเห็ดใส่กัน
อืมแกงเอาเห็ดใส่
อืม แกงหน่อไม้กับเห็ดใส่กันว่าแกงแต่หน่อไม้อย่างเดียว
ขึ้นใส่เห็ดมันจังนัว
ปลาแดกคือหอมเด้อวะ
อืม
น้องตั้งสวัสดีครับ เดี๋ยวไปกินข้าวพุ่นเด้อ กินเฮียนเฮ็ดแล้ว ให้คุณยายเพิ่นโซ่ตำหุ่งพี่น้องบ่บ่มีจักคลิปเลยเราตำหุ่ง มื้อนี้สิได้โซ่ตำหุ่ง เพิ่นเรียนฟานไว้เรียบร้อยแล้วผิดที่แต่บ่มี
ตำมะละกอ
ผิดที่แต่บ่มีบักเขือเทศบ่มีก็บ่ใส่
ดี
เออ
ดี
มีว่ามะเขือ
มีอยู่บ่ ก็เอาไปจักหมาก เขือเทศไปใส่บักนาวก็มีอยู่
โอ้ปวดบ่ฮ้อนบ้าว
เดี๋ยว เอ้าอีหลี ฝนตกแน่นอน
กินน้ำกินแน่นท้อง
เออฝนตกแน่นอนมันตอนนั้น ตอนคืนนี่
สองสามชุดแล้ว
อืม อีคิวอยู่เฮียนพอเด่นเด้อพี่น้องเปิดการ์ตูนให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นกวนโพดย่างไปไสก็ย่างนำโพด มันร้อนแดด เลยบ่อยากให้เพิ่นไปนำน้องเบิ่งใกล้ๆบัดนี้ต้องแกงใส่เห็ดละโงกเนาะ
ครับ น้ำเข้มข้นขนาดนี้
น้ำเข้มข้นขนาดเลยบ่ทัน อันน้องตั้งเพิ่นยองนางเนาะเพิ่นเปิดเพลงพอเด่นเลยบ่มาถ่ายทำเราที่แรกว่าสิบ่ถ่ายเดะ โซสิบ่ถ่ายแล้วเพิ่นเปิดเพลงแรงโพด ย้านผิดกฎเพิ่นนี่น้ำยานางเอาคือบ่ใส่หมดซั่นแม่มันหลายโพดบ่
หลาย
โอ้น้ำยานางเข้มข้นเลยนี่ ใส่ตู้เย็นก็กินได้เด้
บอกเขาเจ้าข้าบอกเนาะ
เป็น
เอาไปใส่ตู้เย็นไว้
เป็นยาเย็นใส่ใส่ขวด
เอาเครื่องมาหน่อยมันยองซะนำ
ให้ให้ใส่ขวด
อยู่ใส่
อืม
คือมันเอาอยู่ใส่
บ้านเฮามีอยู่บ่ เชื่อมันหน่อย
บ่ ตะกี้เอาอยู่นั่นพ่อใหญ่บิน
เขาเจ้าเฮ็ดกินอยู่เด้เชื่อหน่อยตะกี้ กินแต่สมัย
เออก็คือ
มาใส่ซะแล้วก็ซื้อปลาทูมาเลยมัน
เอ๊ะคือกับกระลาดเฮานี่
กินแต่สมัยเป็นเด็กน้อยเนาะ บ่ได้กินจักเที่ยอย่างนี้ เพิ่นมายองแบบนี้แม่นบ่ ยองเอาน้ำมันแบบนี้บ่
ครับ
แบบน้ำนี่นะ
ถ้าเราใส่กับน้ำยานางนี่แหละ
คือวุ่นๆคือวุ่นนี่นะ
เออมันยองแล้วมันสิเป็นคือวุ้นนี่ล่ะ
ครับ
ถ้าเราใส่กับน้ำยานางแม่นเหรอเตี้ย
อืม
โอ้หลายขนาด หลายอีหลี มันก็จน คือกันกับเอิ้นเอิ้นคือกันกับลาบเทาอะ
อืมคือกันแม่เฒ่า
เฮ็ดก็ได้ คล้ายๆกัน
อืม แม่เจ้าจะใส่หลายเด้อ
พี่กะ
เออเจ้าใส่เจ้าก็บ่กินดอกย้านใส่จัก ห้าหกหมากนี่พอ ตำบักหุ่งก็สิ
แล่นหูลูกเด้
ตำบักหุ่งก็สิเผ็ดพอแรงล่ะกินกับตำบักหุ่ง
ยาปากพะงาบพะงาบอยู่ยังฮ้อนเขาอยู่บ้านนี้
อืม เออ ผักเกษตรทันได้เป็นหมากไป มันเป็นแต่ยอดเอาแต่ยอดมัน
โอ้ เบิดแล้ว
หมดแล้วต้องเอายอดไปกินกับนะ
มีแต่ยอด
อือมันอันนั้นตัวมากก็สิเบิ่งเหือ
กับตำบักหุ่ง มันร้อนมันร้อนแล้วสิกินตำบักหุ่งก็สิแซ่บนะ
แม่นกินส้มเนาะว่าเด่น
โอ้ย
เออ
ฮ้อนคักฮ้อน
เจ้าก็อยู่กับไฟเนาะแม่นก็ร้อนนั่นล่ะเทิงร้อนแต่บ่อยู่กับไฟก็ร้อนอยู่ อือ เอามะเขือเทศไปนำปลาแดกก็ยังบ่ต้องเอาไปอยู่พุ่นมีอยู่ ไปตำแต่ฝีเอาแต่ฝีมือเจ้าไปพอ พี่น้องเพิ่นเฮ็ด น้ำยานางเราเข้มข้นขนาดนี้นะ
เตี้ยปาดมังมีให้กินเลยแม่เตี้ย
เฮ็ดอีหยังแล้วก่อน
มันสิเน่าเบิดซั่นดอก
กินข้าวกินน้ำ
บ่เน่าดอก
กินข้าวกินน้ำซะก่อน
เฮ็ดอีหยังมา
อืมหันหน้านี้ไกลๆเด้เออ
หันหน้า
บ่หันหน้านี้ไกลๆเด้บ่ได้มันสิเด่นเข้าตา
ทั้งฮ้อนทั้ง
อืม อืมว่าก่อนฟังเสียงหกเราโลดพี่น้อง
อย่าไปหยอกสาดเด้
คุณแม่จันลาเฮ็ดหยังคล่องแคล่วเนาะเพิ่นว่าเพิ่นทักมานะจังซี่
ฮ้อนปานนั้น
เราเป็นคนคล่องแคล่วเด้อพี่น้อง กระบุบกระบับ
ไปตามทางตามไปโลด <laughs>
เป็นคนคล่องแคล่วคือว่าผู้สาวส่ำน้อยล่ะเราได้ผัวเด็กน้อยเนาะเราก็คล่องแคล่วว่องไวเด้อือ
ร้อน จากฟ้าหนีจากไฟอุ่นไก่ดอก
อืม
โอ้ยใจสิขาด
เพิ่นว่าอิจฉาคุณแม่เด้ว่าซั่น จั่งใดสิหาได้แบบนี้น้อว่าซั่น
นั่นเด้
อืม
เดี๋ยวว่า
โอ้เอาไว้สูงแล้วบ่บัดนี้ผงชูรส
เอ้ยบ่ได้นะบักหน้าใหญ่มากที่สุดเลยบัก
<laughs> แต่ว่าขนมันโล้นแล้วมันกินแต่ผงชูรสหลาย
หน้า แล้วเบิ่งตูมันเนี่ย
เออ ตัวบักใหญ่ว่าติ
เหนื่อย
พุ่นน่ะพี่น้องมันมากินผงชูรสนี่หมาตัวนี้
กินหลายแซ่บหลาย
เออ ต้องเมี้ยนไว้สูงๆอือ
กินหลายออกเบิด กินหลายหลายออกเบิด
เออ ต้องเมี้ยนไว้สูงๆก็ซั่นบ่ได้
ช่วงกลับผมอ่ะ
หาย
อืมเอาไปกิน
ดูไฟเข้าเตี้ยฮ้อนใจขาด
เอาไปกินหมดอืม จูไฟเขาก็ขึ้นละบัด
เสร็จแล้ว
เรียบร้อยเลยได้หันใส่เบิ้ลเลยได้หัน
เออ
ที่จะเข้ามุกพักพักลงแล้วแล้วไปปรุงสะดวก
เออ
ตรงนี้จังไดบัด
เอาก็ซีเมืองแล้วมุกพักลงมันยังน้อยหนึ่งปรุงแล้วแล้วกับกูแล้วบ้านนี้ไปตามมงแล้วไปกินข้าวแล้วเพิ่มจะได้มานอน
บ่ บ่
อืม
อันนั้นบ่อันนั้นสะดอก อ่ะพระหมอน่ะไปใส่อ้วน ฮะ พระหมอใหญ่ไปใส่
ไฟ ไฟออกหม้อไฟน้องตั้งออกหม้อ
เอาอะไรสิเนาะ
ตามหาสองนี่ โอ้พระอาจารย์บินไปเนาะฟังเนาะ
อืม เออพี่น้อง
รอมันสุกกันนะ
เออรอมันสุกเนาะ
ครับ
ครับผม พี่น้องมันดูฟดดวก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  ท้ายมัน บาดนั้น
ไล่กันขึ้นไปเนี่ย
แดงสายหลายอยู่หั่น ยังไล่ก็บ่หนี ฟดดวกดวกมันก็สิใส่ผักเนาะพี่น้องจักหน่อย น้องตั้งมันก็สิใส่ผักใส่มีลงไป มาเด้อพี่น้องเด้อกินแกงหน่อไม้ใส่เห็ดระโงกบ่ อ่า
อืม
ใส่ผักกันเนาะพี่น้องบัด ว่าน่ะผัก โอ้ซ้ำกินสิบคนพุ่นพี่น้องหม้อนี่ เต็มหม้อหม้อกอก
ครับ มื้อนั้นเต็มหม้อได้เทออกจากหม้อตัวนั้นมื้อที่ผมเอาไปให้พ่อเด่นน่ะ
เออ เออ
พอใส่ได้สองถ้วยเหลืออยู่ถ้วยน้อยหนึ่ง
<laughs> เต็มหม้อหม้อกอกเลยบัด
แม่น
สอนมาคมลงบัด เออนี่คมลง เออ มาเด้อพี่น้องเด้อมากินแกงเห็ดหน่อไม้น้ำน้องตั้งเด้อบัดนี้เด้อหน่อไม้สดๆเลยเนาะ มาจากป่าสดๆเลย ร้อนๆพุ่น
ร้อนๆอ่ะ
ฟดบวกๆแล้วค้างไว้นี่ละบัด
จับจับหอมหวานชิมน้ำมื้อนะ
คลิป ครับคลิปหน้าจังพ้อกับน้องตั้งใหม่เด้ออ่ะซีมซะก่อน
เนี่ย ยิ้มลองเบิ่งมันยุบแล้วเอาออกเด้อมันสิเปื่อยบ่แซ่บเด้อค่ะ
บ่แซ่บก็กินคือกันนะนะ
อืม
แซ่บทุกเทื่อ ถ้าบ่แซ่บเพิ่นบ่เฮ็ดให้กินจ้ะ
อื่นน้ำลายน้ำแล้ว
แซ่บแซ่บ
แซ่บๆ <laughs> แซ่บครับเอาให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆก่อน
คักขนาดเบิ่งคนเนี่ย
ครับ
โอ้ยเห็นว่าตอนเห็ดก็ยังขาวๆอยู่
พี่น้องคลิปหน้า
ตอนเห็ดยังขาวอยู่
แต่ว่าเราต้มหน่อไม้ก่อนแล้วเนาะเห็นนะ
แม่น
ต้มหน่อไม้สุกแล้ว
จั่งใดก็อ่อน
อืมแซ่บคือเก่า
ได้ยอดอ่อนน่ะเนาะ
อืม
อะ
ครับคลิปหน้าจังพ้อกับน้องตั้งกับคุณแม่ใหม่เด้อพี่น้องสวัสดีครับคลิปนี้ก็ได้เออคุณแม่เพิ่นอยู่ในเรือน บ่เป็นหยังดอก